ใครควรเข้าใจเรานะคะ ในชีวิตของเราค่ะแน่นอนว่าเราจะต้องอึดอัดคับข้องใจกับการที่มีคนไม่เข้าใจเรานะหรือไม่ก็มองเราในแง่ร้ายบางคนก็เป็นญาติพี่น้องกันเองบางคนก็เป็นพ่อแม่บางคนก็เป็นสามีภรรยาบางคนก็เป็นผู้ร่วมงานหรือว่าความเข้าใจผิดตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราเสียไปผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งการเงินความรักความน่าเชื่อถือความไว้วางใจค่ะเอาเป็นว่านั่นคือสาระสำคัญในการปรุงแต่งให้คุณเนี่ยอยู่ในสังคมนี้อย่างมีหน้ามีตาแล้วก็ผลักดันให้เราเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นค่ะแต่สิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องไม่ลืมนั่นคือเราต้องไม่ลืมตัวเองค่ะคนบางคนเนี่ยนะคะรับอิทธิพลทางความคิดของผู้คนมามากมายแล้วมานั่งต่อว่าตัวเองว่าฉันมันไม่เก่งฉันมันไม่สวยฉันมันไม่ดีพอฉันเกิดมาพร้อมกับความล้มเหลวฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเอาเป็นว่าวันนี้อาจารย์เปิ้ลให้กำลังใจค่ะถ้าคุณจะรู้สึกเหนื่อยกับอะไรบางอย่างก็ให้เหนื่อยเพราะว่าคุณรู้ว่าการเหนื่อยของคุณนั้นเป็นการปลดปล่อยศักยภาพของคุณเต็มที่และมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนนั่นเองนะคะมีคำบาลีสอนไว้ว่าความขยันทำให้เกิดการสร้างทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นการเหนื่อยของคุณทุกครั้งเนี่ยอย่าไปรู้สึกเหนื่อยกับความรู้สึกว่าเราเนี่ยอาภัพแต่เป็นการรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหนื่อยเนี่ยแสดงว่าเราขยันขยันจะเป็นการสร้างทรัพย์ให้กับเราค่ะนั่นคือการนับถือตัวเองเบื้องต้นนะเพราะฉะนั้นคนทั้งโลกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าใจเรานะเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่อาจารย์เปิ้ลพยายามที่จะให้คนนั้นคนนี้เอ๊ะทำไมเข้าใจผิดเราดูแล้วเนี่ยจำไว้นะคนที่รักเนี่ย คนที่เขารักเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเขาก็รักเพราะฉะนั้นเนี่ยทำผิดเขาก็ยังว่าถูกเราทำดีขนาดนี้เราให้เขาขนาดนี้ถ้าเขาไม่เห็นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลว่ามันก็เป็นเรื่องของคุณภาพจิตแหละค่ะที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แต่เราไม่สามารถที่จะบังคับจิตใจใครได้เรายิ่งประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยถ้าคนนั้นเนี่ยไม่มีท่าทีที่จะเข้าใจเราเลยอย่างเงี้ยถ้าคุณไปคิดว่าทำไงจะเข้าใจทำไงจะเข้าใจคือมันเลยทำให้เราเนี่ยหมดเวลาชีวิตไปเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ขาดทุนนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะใครไม่เข้าใจเราเราต้องเข้าใจตัวเองและต้องเป็นการเข้าใจในมุมมองที่ positive นะเช่นเข้าใจว่าเราเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์ที่โชคดีมีจิตวิญญาณที่สูงส่งเป็นจิตวิญญาณประภัสสรเราเป็นคนที่มีศักยภาพเราเป็นคนที่มีความสามารถเราเป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองนับถือตัวเองเราเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษเราเป็นที่รักของทุกคนทุกคนรักเราและเราก็เป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนโชคดีด้านการเงินเป็นคนที่ขยันทำงานเป็นคนที่ทำงานเก่งนั่นเองค่ะเมื่อเราใส่พลัง energy บวก 100% ให้กับตัวเองแบบนี้อาจารย์เปิ้ลก็คิดว่าสะบัดบ๊อบค่ะใครจะเข้าใจเราหรือไม่เข้าใจเราพวกเขาก็ไม่ได้หาข้าวให้เรากินพวกเขาก็ไม่เคยมารับผิดชอบกับเราอยู่แล้วว่าชีวิตเราเนี่ยจะสำเร็จหรือสมหวังหรือว่าทุกทนเขาก็ไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบกับคุณอยู่แล้วสู้เราเนี่ยมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและไม่ดูถูกตัวเองดีกว่านะคะที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกอย่าลืมเข้าใจตัวเองนะคะเข้าใจตัวเองว่าเราเกิดมาทั้งทีต้องสร้างศักยภาพต้องเรียนรู้ต้องทำสิ่งต่างๆที่มันแตกต่างนั่นเองค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะปลดล็อกอำนาจแฝงของตัวเราอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สพลังจิตใต้สำนึกนะคะเพื่อปลดล็อกอำนาจแฝงซึ่งมันพรีเมียมยอดเยี่ยมมากนะคะต้องเรียนก่อนตายเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตาเพื่อที่เราจะได้ แพร่กระจายนะพลังความดีงามตรงนี้ แล้วก็เสริมสร้างพลังภายในให้มันสว่างออกมา และจะได้ประสบความสำเร็จนะคะดึงดูดเงินง่ายๆ ความรักก็ดีด้วยค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ คุณเป็นผู้มีบุญ คุณเป็นคนมีทรัพย์มาก คุณเป็นคนที่มีวาสนาดีค่ะ